ในชีวิตเฮฟวี่ไม่เคยกลัวใคร แต่สำหรับเจ้านี่แล้ว เฮฟวี่กลัว
ไม่ เราจะไม่พูดถึงไอ้สัตว์ประหลาดนั่นโอเคไหม เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหม แล้วนี่มันถอดออกยังไงวะเนี่ย
ความสยดสยองที่สุดในชีวิตเทียบไม่ได้เลยกับคนที่อยู่ภายใต้หน้ากากนั่น มันแผดเผาทุกอย่างที่ขวางหน้า แล้วภายใต้หน้ากากนั่น
Do you believe in magic? Any young girl's heart, how the music can free her ever it starts and it's magic. If the music is groovy, makes you feel happy like an old time movie. I tell you about the magic that can free your soul.